สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Plant versus Zombie Hero เออไม่ใช่สิ <laughs> Plant versus Zombie All Star ค่ะ รู้สึกว่าเล่นหลายเวอร์ชันมาก ฉันงงมากเลยทุกคน อ่ะวันนี้นะคะเราจะได้เจอบอสใหญ่นะคะ ซึ่งไม่แน่ใจด้วยว่าจะชนะได้หรือเปล่านะ แต่ว่าก็ลองเล่นกันไปดูก่อน โอเค เงินมีอยู่ สองพัน ดูซิอัปเกรดอะไรได้บ้าง ทุกคนตอนนี้นะคะ พี่ปุ๊กมาเล่นพืชตัวนี้ละค่ะ ตัวนี้เนี่ยโจมตีเนี่ยมันโหดมากเลยทุกคน ถ้า ulti มัน เอ่อ เพิ่มเพิ่ม skill ulti ก่อน โหดจริง โหดจริง เออ อัพ ulti ก่อน เวลแค่สิบห้าเอง ยังไม่ได้อัพอะไรเลยอ่ะมาด่านยี่สิบเอ็ดค่ะ ไปกัน นี่นะเราเอาพืชไปประมาณนี้นะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ใช่สิ เปลี่ยนเป็นวอลนัทดีกว่า เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ใส่เกราะ โอเค ซอมบี้นะคะ ก็เป็นซอมบี้ของโลกจีนค่ะ โลกกำแพงเมืองจีน มาแต่ว่า skill นะ แต่ละอันคือแบบว่าโจมตีหมู่ทั้งนั้นเลย มีสองตัวนี้นะคะ buff หมู่ อย่างเช่นทานตะวันเนี่ยก็จะ buff เลือดทั้งหมดเลย แล้วก็วอลนัทเนี่ยก็คือ buff เกราะให้ทุกตัวเลย โอเค ค่อยๆยิง ปั๊บ โอเค ขึ้นมาข้างบน อ้าว เรียบร้อย wave แรกเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไป อ่ะ เราใส่บูมเมอแรงก่อน skill บูมเมอแรงก่อนนะคะ โจมตีสามตัวหน้าค่ะ โอ้โห เลือดเข้าติดเดียวเอง อ่ะ แตงโมมาช่วยหน่อยข้างล่างน่ะ ข้างล่างน่ะ นี่ ต่อไปนะคะ ดูมชูม ตัวนี้โจมตีหมู่เหมือนกัน โอเค เอ้ย ฮิวก่อน ฮิวก่อน เรฟ อ่ะ มาช่วยเลนกลางหน่อยดีกว่า ยังไม่ใช้ skill แตงโมนะ เอาไว้รอบหน้า โอเค ต่อไป ต่อไปเดี๋ยวเราจะใช้ skill Blower ใช่ปะ เขาเรียกว่า Blower ใช่ปะ ตัวนี้นะคะ มันโจมตีหมู่ทุกคน ป้าบแรงด้วยนะคะ พันหนึ่ง โจมตีหมู่ ถือว่าแรงมาก อ่ะ ตัวนี้เพิ่มเกราะตัวเอง เดี๋ยวจะใส่ นี่ ข้าวโพด พลังข้าวโพด ปั๊บ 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 โอ้โห โหดมาก โหดมาก แตงโมอีกรอบ ตุ้ม แตงโมได้แค่แบบว่า ได้แค่ครั้งเดียวเองเนาะ ตอนเนี้ยในบรรดาต้นไม้ที่แรงสุดนะคะ ก็จะเป็นข้าวโพดนะคะ เท่าที่คิดดูนะ เออ เท่าที่ดูแล้วอะ อ่ะ เพิ่ม เพิ่มไป เพิ่มไป ไม่เป็นไร มาแตงโมมาช่วยข้างล่าง ปั๊บ เรียบร้อยจ้า อ่ะ ไป ไปด่านที่ ยี่สิบสอง กันค่ะ เอ้ย เดี๋ยว มันมีให้ติ๊ก อ๋อ รับรางวัลเหรอ รางวัลล่องหน รางวัลที่ไม่ได้รางวัล อ่ะ ไป ด่าน ยี่สิบสอง อ่ะ ค่อยๆยิงไป ปึ๊บ ยิงไป อ่ะมาช่วยเลนกลาง มาช่วยเลนล่าง ปึ๊บ โอเค น่าจะตายพอๆกันทุกคน เรียบร้อย อ่ะ เว็บสองค่ะ ไม่มีตัวไหนที่มันมี skill เลยเหรอ อ๋อมีข้างล่างข้างล่าง โอเค โอเค ค่อยๆ ใจเย็นๆ อ่ะ โดน skill บูมแมลงไป ปั๊บ โอเค อ่ะ heal หน่อยนะคะ บูมแมลงเลือดจะหมด ปึ๊บ โอเค skill ดุมชูม อะไร แค่ตัวเดียวเองเหรอ อ่ะ ไปช่วยข้างบนหน่อย อ่ะ เพิ่มเกาะ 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 โอเค อ่ะ ตัวนี้ตายก็เว็บสาม เฮ้ย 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 อืม โอ้ย แมลงเราตายอ่ะ โอเค ไม่เป็นไร ก่อนอื่น ใส่ตัวนี้ก่อนเลยข้าวโพด ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค ต่อด้วย แตงโมคอมโบ ตูม บอสไม่โดน นี่โบเวอร์ combo ไปอีก ปิ้ว เออ โอเค โอ้ ไม่ ไม่หุยเลือดขึ้นสามพันเลยเหรอ โหดไปเปล่า บอสโหดไปเปล่า อ่ะ ฮิวก่อน ฮิวก่อน อุ้ยบอสโหดว่ะ ฮิวได้อีกรอบหนึ่งนี่ ฮิวได้อีกรอบ ฟืบ โอเค อ่ะจัดการไป โจมตีหมู่ ปิ้ว โอ้โห โบเวอร์นี่ ulti โหดนะทุกคน เรียบร้อย ต่อไปด่านยี่สิบสามจ้า โอเค เฮ้ย มีความรู้สึกว่าเราอะได้แบบว่าต้นไม้ที่แบบว่าคู่ควรแล้วทุกคน ตอนนี้นะ เท่าที่ดูๆนะ อ่อนสุดนี่ น่าจะเป็นบูมบูมแมลงนี่ถ้าเกิดสมมติว่า อัปเกรดมันก็แรงอยู่นะ อ่อนสุดน่าจะเป็น เอาเป็นแบบสาย damage ก็น่าจะเป็นบูมแมลงนั่นแหละ รองลงมาก็เป็นแตงโมนะคะ แล้วก็ ตัวที่โหดสุดก็คือโบรเวอร์นะคะ ulti โหดสุดรองมาก็เป็นข้าวโพดค่ะ อ่ะโอเค เลือดขึ้น ต่อไป wave สอง อ่ะฆ่าตรงกลาง อ่ะเพิ่มเกาะ เพิ่มเกาะ เพิ่มเกาะ เออ โอเค อ่ะเดี๋ยวตัวนี้ฆ่าตัวนี้ได้จะได้พลังพลังอะไรดีอะพลังข้าวโพดละกัน ปับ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  โอเค พลังแตงโมอีกรอบนึงนี่เพิ่งเว็บสองเองนะทุกคน ปับโอเค อ่ะพลังมุมแมลง ใช้ไปหมดทุกพลังเลยเหรอเนี่ย โอเค เก็บไว้บ้างอุ๊ยตายไอ้นี่แตกไปแล้วอะ อ่ะไม่เป็นไร อ่ะฮิวก่อน ฮิวนะคะเว็บสุดท้ายแล้ว บอสเป็นกองกอยค่ะกองกอย อ่ะใส่พลังเห็ดไปตูม พลังข้าวโพดต่อ ตูมโอเค โบรเวอร์ต่อ ปิ้วหนึ่งพันหนึ่ง ถ้ามีตังค์ฉันจะอัปเกรด มันไม่มีอะสิ อ่ะโบรเวอร์ต่อเอ้ยไม่ใช่มุมแมลงมุมแมลงปึ๊บโอเค โอ้โหฉันอยากได้ฮิวตอนนี้ฉันอยากได้ฮิวมาก เอาไงดีวันเนี้ย โอ้ไม่อย่า โอ้โอ้เจ็บ เฮ้ย เฮ้ยขอพลังฮิวเดี๋ยวสิไม่กดเร็วไปเปล่า <laughs> ฉันกดเร็วไป แตงโมพลังแตงโม อึ๊บ ตู้มโอ้โหเกือบแตกทุกคนเกือบแตก โอ้โหนี่ยังไม่ทันบอสทุกคนเดี๋ยวฉันเหลือตังค์อยู่แปดร้อยฉันอัปเกรดอะไรก่อนได้บ้างโบเวอร์โบเวอร์อัปเกรด ulti ไม่ได้แล้วว่ะอัปเกรดวอลนัทนี่ยังไม่ได้อัปเกรดเลยอ่ะหมดแล้วนี่ไงชูมอ่ะหมดแล้วตอนนี้ตังค์หมดแล้วทุกคน เฮ้ยแต่ว่าเราเอาเพชรไปแลกได้นี่วะ แลกอีกสักนิดนึงได้ไหม เออแลกอีกสักสิบได้ไหมแลกหมดละสามหมื่นโอเคสามหมื่นทุกคนเราจะมาอัปเกรดเพราะรอบนี้บอสมันน่าจะโหดมากเลยนะทุกคนนะโบเวอร์เนี่ย อัพนี่ก่อนให้เลือดมันเยอะขึ้นก่อน โอเคไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแตกเร็ว แล้วก็อันนี้พันห้าสองพันสองพันห้า สามพันเฮ้ยเฮ้ย เออฉันว่าโบเวอร์เนี่ยไว้ข้างหลังเลยดีไหม สี่พัน ตั้งหมดแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยน location เอาโบเวอร์ไว้ข้างหลังแล้วก็ตัวนี้อัปเกรดหน่อยเนาะนี่ไงอัปเกรดท่า โอเคแล้วก็เพิ่มพลังเพิ่มเลือดให้ตัวเองหน่อยเอาตั้งหมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยน location ของโบเวอร์เอ้ยเดี๋ยวใส่เสื้อผ้าให้แป๊บนึงอ่ะฉันลืมมันยังไม่เจอบอสนี่หว่ายังไม่เจอบอส แต่ไม่เป็นไรรอบนี้เจอพืชนะคะเดี๋ยวเราเปลี่ยนโบเวอร์มาไว้ ตรงไหนดีวะ ปึ๊บโอเคประมาณนี้ดีกว่า โอ้ลืมลืมเอาโบเวอร์มาไว้ตรงกลาง เลนกลางมันจะพืชมันจะเยอะกว่าอุ้ยตายละเห็ดเรา เห็ดเราจะแตก เห็ดเราแตกไปแล้ว อัดใส่พลัง ป้าม โอเคโอเคเพิ่มเกาะเพิ่มเกาะ โอเค จะรอดปะวันเนี้ย ได้อยู่เนาะ ได้อยู่เนาะอ่ะขึ้นไปข้างบน คือมันดีตรงที่พืชมันย้ายขึ้นไปข้างบนไง ป้ามหกร้อยเหรอน้อยฮิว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 สู้ฮิวสู้ โอเค อ่ะรอแป๊บหนึ่ง โบเวอร์ยิงยิงยิงได้เบานะคะแต่ว่า ulti แรงแค่นั้นแหละ โอเค ต่อไปด่านบอสแล้วค่ะทุกคนเอาล่ะ สู้ๆบอส จะเป็นอะไรนี่ไม่รู้เหมือนกันมันไม่บอกทุกคน โอเค ค่อยๆค่อยๆจัดการไป ฮึบ โอเคมาช่วยข้างล่างหน่อย ข้างล่างมันอึดนะ เอ้ยข้างบนก็อึด สู้ข้างบนเออช่วยข้างบนเพราะว่าเอ่อวอลนัทเลือดมันเยอะกว่านะคะอ่ะเราค่อยมาช่วยข้างล่าง เรียบร้อย อ่ะ โบรเวอร์ความจริงได้ skill ยิงแล้วแต่ว่าเราเก็บเอาไว้ดีกว่า เฮ้ยหรือเผื่อมันจะได้อีกรอบไม่เอาใส่ไปเลย ปิ้ว เฮ้ยโหดแล้ว บูมแมลง ตูม เก็บเอาไว้ด้านหน้าหน่อยสิ ฉันพูดกับตัวเอง ฉันพูดกับตัวเอง เพิ่มก็นี่ฉันใช้ฉันใช้ skill ด่านสองหมดเลยทุกคน แย่เลย เฮ้ยเฮ้ยฉันได้มาอีกว่ะ อ่ะใส่ข้าวโพดไป ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ โอเค โอเคฮีลก่อน เพราะว่าเดี๋ยวบอสมาด่านหน้ามันจะแบบมันจะโหดมาก เอาล่ะ มามาดูซิ บอสจะเป็นตัวอะไรวู้ว้าว นี่มันจินซีนี่เดี๋ยว ใส่พลัง เห็ดใส่พลังข้าวโพดต่อโอ้ไม่โดนบอสรอบนี้ไม่โดนบอสไม่เป็นไรโดนลูกสมุนก็ยังดี โอเค เดี๋ยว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 ใจเย็นๆใจเย็นๆให้ฉันเล่นก่อนได้ไหม โอเคอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยเพิ่มจำนวน โอเคบอสเพิ่มจำนวน ตายละ ตายละแตกไปละ เอาไงดีเนี่ย เฮ้ยไม่อยากแพ้เลยอะ ไม่อยากแพ้เลย หรือเราไม่ควรเล่นแบบ skill ในช่วงในช่วงช่วง wave สองวะ ตูมก็เลือดแบบ โอ้ไม่ ไม่ เพิ่มอีกแล้ว เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มทหารอีกแล้ว ใส่พลัง ปั๊บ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 หูเลือดก็เยอะด้วย โถเอ้ยฮิวหน่อยเฮ้อฮิวหน่อย แย่แล้วทุกคน โบเวอร์ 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 เป่า โอเค ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย มันก็จะตายอยู่แล้วนะ มันโหดเกินไป มันโหดเกินไป ฮิวก่อน ฮิวก่อน โอเค หรือว่าเราแบบวาง location ได้ไม่ค่อยดีวะ โบเวอร์อีกรอบนึง เผื่อบอสจะตาย ไม่ตายวะ เฮ้ย ลาก่อน เอาใหม่ค่ะ เราเปลี่ยนมุมแมลงแล้วตรงนี้เป็นไอ้นี่ดีไหมอะ มะพร้าวอะเออ ให้มันโจมตีตรงกลางแล้ว สุดท้ายเป็นแตงโม เผื่อจะ work กว่า แล้วก็จำไว้นะ skill ฉันจะเก็บเอาไว้ wave สามเท่านั้น โอเค ใส่เกราะ ฉันเริ่มใช้ skill แล้วทุกคน แย่ละแตงโมมาช่วยข้างล่างหน่อย ทานตะวันฮิวอีกรอบได้ไหมอะ โอ้ย แตกหนึ่ง โอ้โห เอามาตรงกลางก่อน แย่แล้ว แย่แล้ว เลนล่างแย่แล้ว โอเค ใส่ skill ก่อนเลย ป๊าบ โอเค ต่อด้วยมะพร้าวค่ะ ต่อด้วยมะพร้าว ป๊าบ โอเค ต่อด้วยแตงโม ป๊าบ แล้วก็ต่อด้วยโบรเวอร์ ทั้ง map เลย โอเค ข้างหลังตายไปเยอะเลย ดีมาก ต่อด้วยข้าวโพด ข้าวโพด ป๊าบป๊าบป๊าบ อือหือ skill โบเวอร์ต่อ จัดการทุกตัว โอเค โอเค หมด <laughs> หมดแล้ว หมดแล้ว ฉันว่า เอายังไงดีวะ เอายังไงดีเนี่ย ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ตัวนี้อีกรอบหนึ่ง โอเค มาช่วยข้างล่างก่อนไหม มาช่วยข้างล่างก่อนไหม ข้างล่างจะตายอยู่แล้ว โอ๊ยเพิ่ม มันเพิ่มจำนวนอีกแล้ว อือหือ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร รีบจัดการข้างล่างก่อน โอ้โห โอ้ใจเย็น ฮิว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  ฮิวสู้ แตงโมสู้ๆ ใส่พลังแตงโม ไม่โดนบอสด้วย โอ้โห มันเลือกแค่สามตัว แต่ดันไม่เลือกบอส ทุกคน แม่งกระทืบ กระทืบแตงโมเรา ไม่นะ โอ้โห ตายอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อโบเวอร์จะจัดการได้นาทีสุดท้าย ไม่ตาย อีกติ๊ดเดียว อีกติ๊ดเดียว อ่ะเดินมา ใจเย็นๆ เดินมา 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 โอ้โห เดี๋ยว ใส่โบเวอร์เข้าไปก่อน ปึ๊บ มะพร้าวใส่พลังไปก่อน เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตายแล้วไม่ได้ใช้ ป๊าบ โอเค แตงโม แตงโมด้วย แตงโมสู้เลย แตงโมสู้ ป๊าบ โอเค ระเบิดรุมชุมต่อ โอเค บอส เดี๋ยวใส่มุมแมลงต่อด้วย อุ้ยรอบนี้ไม่โดนบอส บอสเป็นหยัง บอสเป็นหยัง ข้าวโพด โดนบอสหน่อย เออ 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 ข้าวโพดนี่โหดจริง อ่ะ หลังจากนั้นเราต้องหยุดเพราะว่าไม่มี skill ไหนใช้ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นๆ ทานตะวัน ทานตะวันฮิวทันไหม ข้างล่างจะตายแล้ว ทานตะวัน อืม ไม่เป็นไร เอาเข้าไป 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 มันโหดเกินไปแล้วนะ ให้ฉันได้เล่นอะไรบ้าง เอาใส่พลังโบรเวอร์ค่ะ อีกนิดเดียวอ่ะ อีกนิดเดียวอ่ะ เดี๋ยวอีกนิดเดียวอ่ะ โอ้โห ไม่โดนบอสด้วย แป๊บหนึ่ง ฮิวก่อน ฮิวก่อน โอ้โห ขอพลังอะไรก็ได้เถอะ โอ้ย บอสตาย บอสตาย ตูม โอเค โอเค มา สู้กันมา โอเค ชนะแล้วทุกคน โอ้โห ก็โอเค <laughs> โอเค ดี ดีใจ ที่ชนะแล้ว ด่านต่อไปเป็นด่านอียิปต์นะคะ โอเค ซอมบี้ที่เราคุ้นเคย อุ๊ย อุ๊ย มีซอมบี้คลีโอพัตราด้วย อุ๊ย ไม่เคยเจอ โอเคค่ะ งั้นเราก็เก็บเอาไว้เล่นด่านหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชม เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย